Good morning, student. How are you? สวัสดียามเช้าค่ะเด็กๆ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะตื่นขึ้นมาสดชื่นกันไหมเอ่ย ทานข้าวเช้ากันแล้วหรือยังคะ เช้านี้นะคะเราก็กลับมาเจอกันกับการเรียนออนไลน์กับ Krukib นะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้ก็เป็นเช้าวันศุกร์ที่ 17 เดือนกันยายน พศ 2564 ก่อนอื่นนะคะ เราเข้าสู่ช่วงกิจกรรม 10 นาทีก่อนเรียน อ่านเขียนง่ายนิดเดียว ซึ่งกิจกรรม 10 นาทีก่อนเรียนวันนี้นะคะ ครูก็จะมี vocabulary นะคะ หรือว่าเป็นคำศัพท์ที่เราจะเรียนรู้ในวันนี้นะคะ มาให้เด็กๆนะคะ ได้ฝึกอ่านและฝึกเขียนก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 คำนะคะ จะมีคำไหนบ้าง เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆ เรามาเริ่มกันที่ number one หรือว่าคำศัพท์ข้อที่ 1 กันเลยนะคะ ตั้งใจฟังนะคะเด็กๆ
Igloo. Igloo.
อีกครั้งนะคะ
Igloo.
I G L O O igloo แปลว่ากระท่อมน้ำแข็งนะคะ ต่อไป number two คำศัพท์ข้อที่ 2 นะคะ ตั้งใจฟังนะคะ
Rabbit. Rabbit.
อีกครั้งนะคะ
Rabbit.
R A B B I T rabbit แปลว่ากระต่ายค่ะ ต่อไป number three คำศัพท์ข้อที่ 3 นะคะ ตั้งใจฟังค่ะ
Violin. Violin.
อีกครั้งนะคะ
Violin.
V I O L I N violin แปลว่าไวโอลินนะคะ number four คำศัพท์ข้อที่ 4 นะคะ
Eraser. Eraser.
อีกครั้งนะคะ
Eraser.
E R A S E R eraser แปลว่ายางลบค่ะ number five ต่อไปคำศัพท์ข้อที่ 5 นะคะ
Yellow. Yellow.
อีกครั้งนะคะ
Yellow.
Y E L L O W yellow แปลว่าสีเหลืองค่ะ number six ต่อไปคำศัพท์ข้อที่ 6 นะคะ
Pencil. Pencil.
อีกครั้งนะคะ
Pencil.
P E N C I L pencil แปลว่าดินสอค่ะ เรามาทบทวนคำศัพท์ทั้ง 6 คำกันอีกสักรอบนะคะ Number one igloo แปลว่า กระท่อมน้ำแข็งนะคะ Number two rabbit แปลว่า กระต่ายค่ะ Number three violin แปลว่า ไวโอลินค่ะ ต่อไปค่ะ Number four eraser แปลว่า ยางลบนะคะ Number five yellow แปลว่า สีเหลืองค่ะ Number six pencil แปลว่า ดินสอนะคะ ค่ะและกิจกรรม 10 นาทีก่อนเรียนวันนี้นะคะ ครูก็จะให้เด็กๆนะคะ บันทึกคำศัพท์ทั้ง 6 คำนี้นะคะ พร้อมคำอ่านและคำแปลลงในสมุดของนักเรียน และให้นักเรียนได้ฝึกอ่านกันนะคะ ซึ่งคำศัพท์ทั้ง 6 คำนี้นะคะ เราก็จะนำไปใช้ในกิจกรรมการเรียนรู้ที่เราจะเรียนกันในวันนี้ด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆบันทึกคำศัพท์ลงในสมุดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เด็กๆนำหนังสือเรียนภาษาอังกฤษขึ้นมาเลยนะคะ วันนี้นะคะกิจกรรมการเรียนรู้ของเราก็คือเราจะเรียนในหนังสือภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ เมื่อนักเรียนนำหนังสือขึ้นมาแล้วนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปในหน้าที่ 16 นะคะ ซึ่งกิจกรรมในหน้าที่ 16 ก็จะมีข้อ A ใหญ่และข้อ B ใหญ่นะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะเขาก็จะให้เราเนี่ยได้ลองฟัง ฝึกพูดแล้วก็ได้เขียนนะคะ ค่ะเรามาเริ่มกันที่ข้อ A ใหญ่กันนะคะ ข้อ A ใหญ่เขาบอกว่า listen point say ก็คือให้เราเนี่ยฟังนะคะ ฟังคำศัพท์แล้วก็ลองฝึกพูดตามนะคะ ครูจะให้นักเรียนนะคะ ฟังคำศัพท์ต่างๆ และให้นักเรียนดูภาพประกอบตามด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังคำศัพท์กันเลยค่ะ
It. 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 Sit. It. It. Hit. In. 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 Pin.
Ig, ig. Ig, ig, big. Ig, ig, dig. L, L. L, L, spell. L, L, bell. Ed, ed. Ed, ed, bed. Ed, ed, red. N, N. N, N, pen. N, N, ten. Aim, aim. Aim, aim, name. Aim, aim, board game. Ache, ache. Ache, ache, cake. Ache, ache, snake. Ace, ace. Ace, ace, vase. Ace, ace, pencil case.
ต่อไปเรามาดูกิจกรรมข้อ B ใหญ่กันนะคะ ข้อ B ใหญ่เขาบอกว่า listen to the review words right ก็คือเขาให้ฟังคำนะคะที่เราได้ยินแล้วก็นำมาเขียนนะคะ ซึ่งคำศัพท์เหล่านี้นะคะ ครูก็ได้ให้นักเรียนจดบันทึกไปบ้างแล้วทีนี้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยฟังแล้วก็นำคำมาเขียนนะคะคำที่ขาดหายไปว่าควรเติมคำว่าอะไรลงไปนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังกันเลยค่ะ
Number 1.
Igloo.
Igloo.
Number 2.
Rabbit. Rabbit.
Number 3.
Violin. Violin.
Number 4.
Eraser. Eraser.
Number 5.
Yellow. Yellow.
Number 6.
Pencil. Pencil.
หลังจากที่นักเรียนได้ฟังคำศัพท์กันไปแล้วนะคะ ในข้อ B ใหญ่กิจกรรมต่อไปก็คือให้นักเรียนเขียนเติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะว่าคำใดที่หายไปนะคะ ก็เขียนให้ถูกต้องสมบูรณ์นะคะ แล้วลองฝึกอ่านออกเสียงกันนะคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกิจกรรมกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะเด็กๆ